มาตรวจครรภ์ 39 week ตามปกติแต่ว่าทุกครั้งก่อนไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้แหละเพราะคิดว่าทุกอย่างต้องโอเค มันก็ไม่มีอะไรที่ไม่โอเคนะคะ วันนี้ก็มาอัลตราซาวด์ตรวจน้ำคร่ำมีเจาะเลือดด้วยชู2นิ้วไปที ตั้งแต่ที่ท้องมาแล้วรู้ว่าตัวเองจะได้เป็นแม่คน การเจาะเลือดถือเป็นเรื่องจี๊บจิ๊บไปเลยค่ะ ถ้าแค่นี้ไม่ไหวแล้วตอนคลอดจะไหวได้ไง เอาใจเข้าสู้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตรวจ NST เหมือนเดิม ยังยิ้มได้อยู่เพราะผลตรวจออกมาปกติมาก จนกระทั่งมาพบคุยกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าทุกอย่างปกติดีแต่ว่าน้ำคร่ำเราน้อย จะให้ admit นอนโรงพยาบาลให้ยาเร่งคลอดวันนี้เลย ไอเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะต้องมาคลอดวันนี้นะ เลยปรึกษาคุณหมอว่าขอเวลาอีก 2 วันแล้วมาตรวจใหม่ ถ้าตรวจแล้วน้ำคร่ำยังน้อยอยู่ก็จะ admit นอนโรงพยาบาลให้ยาเร่งคลอดเลย
อีกวันสองสามวันเราจะได้เป็นพ่อเป็นแม่แล้ว
โอ้โห
ไม่เจอแบบเลย
<laughs> 太激动。
นั่นแหละค่ะ ในที่สุดเราก็จะได้เจอลูกของเราแล้ว เพราะงั้นเราต้องมาฉลองกันหน่อย ด้วยการซื้อขนมตุนก่อนคลอดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่นะ